สวัสดีครับพวกผมปอน Mirage อีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Mazda CX-3 นะครับ กับชุดเครื่องเสียง Alpine ครับ คันนี้นะครับใส่เป็นลำโพงหน้าหลัง Alpine นะครับในรุ่น DM Series นะระเบียบบล็อก 7 นิ้วนะครับในรุ่น M770 ครับ เสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ ครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในรถ CX-3 แล้วครับ กับชุดเครื่องเสียง Alpine ครับ คันนี้นะครับได้ใส่เป็นลำโพง Alpine แยกชิ้นนะครับ เข้าไปที่คู่หน้าแล้วครับ รายละเอียดเสียงดีมากๆครับ ใส่เข้าไปที่ช่องเดิมทั้งหมดนะครับ ส่วน sub box ของ Alpine เราวางไว้ใต้เบาะครับ เสียงดีจริงๆครับคันนี้ ชุดนี้นะครับเป็นชุดโปรโมชั่นในงาน Motor Expo ด้วยนะครับ สามารถเข้ามาซื้อหากันได้ที่ร้านนะครับ เป็นราคาพิเศษครับ ครับท่านใดที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้าน Mirage Audio ทุกสาขาได้เลยนะครับ หรือกดตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ มาติดตั้งที่ร้าน Mirage มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับพี่
ลูกค้าประจำครับ สุดยอดแล้ว3 คันแล้ว โอเคครับ เยี่ยมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ